หลายชิ้น เราก็พูดถึงเข้าเมืองลพบุรี ภาษาที่อ่านแล้วรู้สึกสนุกไปด้วยนะครับอย่างเงี้ยเข้าเขตลพบุรีกะปีโล เลยเข้าท้องพรมโมมะโกกึ๋น จอดเรือใกล้พระภาวราซึนวัดมณีชลขืนปรากฏนามจากวัดมณีชลขันเป็นวัดมณีชลขืนภาษาอ่านแล้วก็ทำให้เราได้ลุ้นไปด้วยว่าพระองค์กล่าวถึงอะไรนะครับเห็นไหมครับก็มาที่ท้องพรหมมาศอีกแล้วก็ชัดเจนว่าตอนนั้นพระพลายังมีเพราะเรียกว่าเป็นท้องพรหมโมก็ท้องพรหมมาศนะครับ ก็มีคำว่าพระพลาด้วย แล้วก็ปรากฏชื่อวัดมณี สิ่งสำคัญเนี่ยพระองค์เดินตลาดด้วยครับ เดาว่าน่าจะเป็นตลาดในย่านถนนพระราม ตลาดล่างชุมชนตลาดล่างแล้วที่สำคัญใส่สีเหลืองไว้เผื่อว่ามีคนสนใจอยากจะฟื้นคืนชีพผลิตภัณฑ์ในยุครัชกาลที่6เพราะตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วกุนเชียง ได้โครงหมูกุนเชียงนะครับ นะกุนแต่ตอนนี้เขาสะกดแบบว่าตามตัวบทนะครับ มีกุนเชียงแต่ไม่มีปลาส้มนะครับแสดงว่าตอนนั้นยังไม่มีปลาส้มนะ แสดงว่าของดังต้องเป็นกุนเชียง ใครอยู่แถวนั้นไปฟื้นคืนชีพเลยแล้วก็ใส่สตอรี่นี้เข้าไปนะครับอาจจะขายดิบขายดีกลายเป็นของฝากแต่ตอนนี้กุนเชียงกลายไปอยู่สิงห์บุรีซะเยอะนะครับ มี พอเดินตลาดเสร็จก็มา ที่นารายณ์ราชนิเวศนะครับ ใช้คำว่านารายณ์ราชนิเวศได้แล้วเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่า ชื่อนี้ ได้พระราชทานตอนรัชกาลที่4รัชกาลที่4ได้มาบูรณะใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งชื่อวังนารายณ์วังระโวว่า พระนารายณ์ราชนิเวศเพราะฉะนั้นในสมัยร.6จึงใช้ชื่อนี้แล้วนะครับพระนารายณ์ราชนิเวศสังเกตว่าตัวบทนี้เหมาะมากที่จะต้องนำมา ขับเคลื่อนในโครงการพลิกโฉมเพราะว่าชี้เลยว่าพระองค์เสด็จมาที่ท่า เสด็จเห็นไหมครับครั้นนาวาเทียบท่าชลาเลศพระนารายณ์นิเวศนเรศถา ทั้งสององค์ขึ้นทรงมยานาทหาราหามจรกับออนโลเนี่ยแล้วก็มาเดินทางขึ้นมาตรงนี้อีกแล้วตรงนี้ชัดเจนนะครับยืนยันอีกรอบหนึ่งว่ารัชกาลที่6เนี่ย ทรงศรัทธาในสมเด็จพระนารายณ์มาก ดุสิตสวรรค์ธัญมงารา นามปราสาท อาจนามลังพัง ทรงจุดธูปเทียนทองมงองเหย ทรงสังเวย วรงาเดี๋ยวขออภัยนะครับทรงสังเวยวรงา มะงาดฉัง อาจจะวร สังเวยวรงาดขออภัยครับวรงาดมะงาดฉัง คืออดีตมหาวราชัง ทรงนามังนารายมหาโยโอ้โหภาษาเป็นไงครับใครอยากจะปริวัติเป็นภาษาปัจจุบันน่าจะยังไม่มีนะครับทางราชภัฏนครสวรรค์มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ปริวัติภาษาใน พระมเหเทไถเป็นภาษาปัจจุบันได้ตรงนี้ชัดเจนนะครับมีการ สังเวยบูชา สมเด็จพระนารายณ์อีกรอบ ตอนที่เดินทางมาแต่ไม่ได้ระบุเครื่องสังเวยชัดเท่ากับในลิลิตพายัพโอ้ลิลิตพายัพนี่บทเดียวนี่ชัดเจนเลยว่าใช้อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือภาพหลักฐานภาพนี้ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ปรีดีจริงๆครับท่านให้คำแนะนำว่าภาพนี้เข้าใจผิดกันเยอะมากฝากชาวลพบุรีด้วยนะครับเพราะว่าเรามีการเผยแพร่ผ่านเพจต่างๆแล้วข้อมูลก็ผิดเพี้ยนไปภาพนี้คือภาพหลักฐานเลยว่ารัชกาลที่6เสด็จมาลพบุรีจริงๆครับ แล้วบางคนคิดว่าเห็นแบบนี้จะเข้าใจว่าเป็นพระนารายณ์ราชนิเวศจริงๆไม่ใช่ครับอยู่ใกล้กว่าพวกเราอีกอยู่ใกล้ราชภัฏเทพสตรีมากกว่าพระนารายณ์ราชนิเวศอยู่ตรงไหนครับนักศึกษา ปรางสามยอดก็ยังไกลอยู่นะครับใกล้มากสุดเลยคืออยู่ตรงข้ามบ้านเราเองครับอยู่ในค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับหน้าประตูนะครับก็คือประตูพเนียดท่านอาจารย์ปรีดียืนยันว่าภาพนี้คือประตูพเนียดถ้าเราขับรถไปวงเวียนสระแก้วอยู่ซ้ายมือสังเกตได้เลยจะมี โบราณสถานนะครับที่เรียกว่าประตูพเนียดท่านอาจารย์ปรีดีให้ข้อมูลว่าเป็นช่วงที่พระองค์เสด็จกลับจากพระที่นั่งเย็นหรือตำหนักทะเลชุบศรนะครับก็ผ่านประตูพเนียด แล้วก็บุคคลที่ใส่ชุดราชปะแตนนะครับสันนิษฐานว่าเป็นพระยาโบราณราชธานีหรือว่าพรเดชคุป นะครับที่เสด็จไปพร้อมกับพระองค์ด้วย อันนี้ก็เป็นภาพยืนยันว่าพระองค์มาจริงสามารถไปอ่านต่อได้ในอีกหนังสืออีกเล่มหนึ่งคือหนังสือลพบุรีเมื่อวันวานทราบว่าอาจารย์วิไลวรรณก็น่าจะคุ้นเคยกับหนังสือเล่มนี้อยู่ในยุคอาจารย์ไหมครับในยุคที่อาจารย์วิไลวรรณเป็นผู้อำนวยการสำนักศิลปะเห็นไหมครับว่าเรามีหนังสือที่น่าสนใจหลายเล่มนะครับชวนทุกท่านไปเปิดอ่านกัน ต่อครับนี่หลักฐานยืนยัน ภาพเก่าเนี่ยทำให้เราเห็น คุณค่าของเมืองลพบุรีนะครับนี่คือบริเวณท่าเสด็จ จากหลักฐานภาพนี้ในสมัยรัชกาลที่ 5นี่คือท่าเสด็จในอดีต ในสมัยรัชกาลที่ 5ที่จะเห็นบันได51ขั้นแล้วก็มีเหล่าทหารมหาดเล็กเนี่ยมารับเสด็จกัน มีอีกหนึ่งภาพอันนี้ภาพ ที่ไม่ได้มีบรรยากาศของการรับเสด็จ ก็จะใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่เมื่อกี้เราจะไม่เห็น ศาลาตรงนี้นะครับ ไม่เห็นพระพลา แต่สังเกตตั้งข้อสังเกตไปด้วยกันครับ ในภาพนี้เหมือนจะไม่มีถนนตัดผ่าน แต่ปัจจุบันนี้มีถนนตัดผ่านแล้วนะครับถ้าใครผ่านไปแถวนั้นอันนี้ตั้งข้อสังเกตก่อนด้วยอาจจะยังไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์โดยตรงนะครับแต่ชวนคิดไปด้วยกันว่า ภาพนี้ไม่น่าจะมีถนน เดิน ขึ้นไปบันได51ขั้นแล้วก็ถึงประตู เรียกน่าจะเรียกว่าประตูกษัตริย์ยาตราถ้าจำชื่อผิดขออภัยนะครับก็เข้าไป วังนารายณ์ได้เลยนะครับ แต่ปัจจุบันไม่มีภาพนี้เห็นแล้วนะครับ แต่ยังคงมีบันได51ขั้น อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่ง อันนี้ได้รับมาจากเพจของวังนารายณ์นะครับเพจของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งนะครับยังเห็นเป็นบันได51ขั้นเห็นเป็นช่วงแม่น้ำลพบุรีนะครับ แล้วก็เห็นเป็น ทางขึ้น เป็นท่าเสด็จ ท่าเสด็จในปัจจุบันเนี่ยก็ บูรณะใหม่นะครับในสมัยรัชกาลในสมัยปัจจุบันนี้แหละครับไม่ได้นานมากนะครับ ต่อนะครับเรื่องนิราศลพบุรีของขุนประเสริฐสหกรณ์เรื่องนี้ที่มานำเสนอเพราะว่าก็ได้พูดถึงบริเวณแม่น้ำลพบุรีเหมือนกันแต่งโดยคนลพบุรีนะครับอันนี้แต่งโดยคนลพบุรีขุนประเสริฐสหกรณ์เดิมชื่อนายเฮงจิวารักษ์เผื่อมีลูกหลานท่านอยู่ในห้องนี้ด้วยเกิดในสมัยรัชกาลที่5ที่ตำบลท่าหินนะครับก็ไม่สามารถคาดเดาปีที่แต่งได้แต่เดาว่าน่าจะแต่งช่วงปี 2481 เพราะว่าในตัวบทพูดถึงการผ่านโรงพยาบาลอนันทมหิดลด้วยนะครับก็เดาช่วงเดาพศว่าน่าจะช่วงประมาณนี้ นะครับ ลองดูตัวบทยกมาหนึ่ง ตัวบทให้ได้พิจารณานะครับ พูดถึงพรหมาส แล้วพูดถึงพรหมาสไม่ธรรมดากวีเล่าตำนานด้วยนี่ตรงนี้น่าสนใจในตัวบทวรรณคดีนิราศเนี่ยได้แทรกตำนานประจำถิ่นไปด้วยนะครับตำนานที่เกี่ยวโยงกับวรรณคดีราชสำนักวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นะครับ เช่น ได้เล่าไว้ว่านามพรหมาสราชการจัดสรรเติมชื่อดั้งเดิมตามหลักฐานตำนานไทยพรหมาสคือลูกศรสี่กรแผลงตกยังแหล่งเขาเขินเนินสไลเขาเก้ายอดนี่เห็นไหมครับนี่แหละเป็นที่มาของอาจจะมีคนเชื่อมโยงว่าเป็นที่มาของนบบุรีบุรีนบที่แบบว่าเก้านะครับเขาเก้ายอด แยะแยกแตกประไร เป็นทุ่งราบกว้างใหญ่ใช้ตั้งเมืองนะครับจากตัวบทนี้ เชื่อมโยงไปถึงตำนานเมืองลพบุรีได้ด้วยนะครับ ศรพรหมาสก็เป็นศรของพระรามนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นภาพในหนังสือภาพเก่าที่อยากให้เห็นภาพบรรยากาศตามตัวบทนะครับอันนี้คือบริเวณท่าขุนนาง ปัจจุบันนี้ก็ไม่เห็นภาพนี้แล้วนะครับแต่ยังพอมีเรือนแพบ้างนะครับ ต่อไปเพิ่มเติมเรื่องสุดท้ายครับเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในประชุมนิราศลพบุรีแต่อยากจะให้ทุกคนได้รับรู้ไปด้วยกันว่าเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนที่เรารู้จักกันเนี่ยขุนช้างขุนแผนเนี่ยก็ปรากฏตัวบทที่มีตัวละครเดินทางผ่านลพบุรีด้วยครับ ไม่ได้อยู่ที่กาญจนบุรีอย่างเดียวไม่ได้อยู่ที่สุพรรณหรือว่าอยู่ที่อยุธยา มาเดินทางมาด้วยเพราะในตอนที่27พรายงามอาสาได้พูดถึงการเดินทางขึ้นไปทางเหนือนะครับแล้วก็มีตัวบทกล่าวถึงพื้นที่ในลพบุรีอย่างเช่น มาถึงบ้านดาบก่งธนู แสดงว่าพูดถึงตำบลก่งธนูแล้วก็มีวัดบ้านดาบจริงๆแล้วในตัวบทเล่าเรื่องขุนแผนฝังดาบไว้ด้วยครับฝังดาบไว้ที่วัดบ้านดาบ ไปขุดเอาดาบขึ้นมานี่อันนี้ก็เป็นสตอรี่ที่น่าสนใจ นะตอนที่พานักศึกษาลงพื้นที่พยายามไปหาต้นไทรว่าต้นไหน นะครับที่ขุนแผนฝังไว้แต่ไม่มีต้นไทรแล้วแต่มียืนต้นอยู่ยืนต้นตายอยู่นะครับ ก็คาดเดาไปก่อนนะครับ แล้วก็ยังเดินทางมาหยุดนอนที่ลพบุรีแต่เสียดายว่าตรงนี้ไม่มีข้อมูลว่านอนที่ไหนแต่เดาว่าน่าจะนอนในเมืองนี่แหละครับเพราะหลังจากนั้นจะไปเส้นบางขามแล้วล่องเรือไปบางขามโพชัยออกสิงห์บุรีไปทางโน้นแล้วก็ไปต่อนครสวรรค์อีกแล้วครับอาจารย์น่าสนใจนะครับขุนช้างขุนแผนช่วงที่ไปนครสวรรค์เป็นยังไงบ้าง เพราะนี่หลักฐานเลยอู่ตะเภาบ้านผมไงชัยนาทใช่ไหมครับอู่ตะเภาในเมืองมโนรมแล้วเดี๋ยวไปต่อนะไปต่อทางเหนือแน่นอนนะครับเพราะขึ้นไปถึงเชียงใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น คนลพบุรีภูมิใจนะครับขุนช้างขุนแผนก็เกี่ยวข้องกับบ้านเรานะครับภูมิใจไปด้วยกัน สรุปแล้วครับจากตัวบทนิราศทั้ง4เรื่องแถมด้วยขุนช้างขุนแผนเป็น5เรื่องทำให้เราเห็นอะไรบ้างกับวรรณกรรมนิราศสะท้อนอดีตในเรื่องใด1ประวัติศาสตร์แน่นอนอย่างที่ผมบอกว่าสามารถเอาไปเทียบเคียงกับเอกสารชั้นต้นได้ ไปเทียบเคียงกับเอกสาร จดหมายเหตุได้ เพราะว่าในตัวบทวรรณคดีกับจดหมายเหตุ หรือคำให้การต่างๆมันมีข้อมูลสอดคล้องกันไหมนะครับ2เราได้เห็นว่า ตัวบทในแต่ละยุคสมัยกล่าวถึงโบราณสถานอย่างไรบ้าง จากเป็นวังร้าง มาบูรณะในสมัยรัชกาลที่4เห็นวัดอะไรบ้างนะครับอย่างในตัวบทก็จะเน้นไปที่วัดมณีชลขันธ์ แล้วก็เห็นคติชน โดยเฉพาะตัวบทที่พูดถึงเรื่องการสังเวย สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เห็นภูมิปัญญาผ่านตำนานเรื่องเล่าท้องถิ่น ที่กวีได้แทรกไว้ในตัวบทนิราศและที่สำคัญเราได้เห็นวิถีชีวิตเราได้เห็นการค้าขายเราเห็นดินสอพองเราเห็นกุนเชียง ผ่านตัวบทวรรณกรรมนิราศซึ่งสิ่งที่เราเห็นนี่แหละ จะต่อยอดอย่างไรได้บ้าง ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ปรีดีที่ชี้แนะให้มีประเด็นนี้เกิดขึ้นเพราะเรากำลังจะทำโครงการพลิกโฉมข้อมูลเหล่านี้จะทำให้เราพลิกโฉมได้ถูกทางมากยิ่งขึ้น ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเราต้องขับเคลื่อนโครงการนี้แน่นอนแต่ผู้ฟังวันนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องเราต้องช่วยกันต่อในบริบทของแต่ละท่าน เราทำอะไรได้บ้างสำคัญเลยวรรณกรรมนิราศจะกลายเป็น story ครับจะกลายเป็น story เพื่อการท่องเที่ยว จะเป็น storytelling เป็นข้อมูลที่เราไม่ได้พูดแค่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่เราสามารถนำตัวบทวรรณกรรมนิราศมาเชื่อมโยงมาเล่าได้ด้วย อาจจะเกิดการทำป้ายนิทรรศการประจำจุดสำคัญก็ได้ในอดีตชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานเคยทำภาพเก่าติดไว้ตามสถานที่ต่างๆภาพเก่าที่วัดมณีภาพเก่าที่บันได51ขั้น เราอาจจะต้องเพิ่ม เราอาจจะต้องมีป้ายตัวบทวรรณกรรมนิราศสำคัญสำคัญอยู่ตามสถานที่ต่างๆด้วย ก็จะทำให้ได้เรียนรู้ วรรณกรรมผ่านสถานที่จริงนะครับ 2. กระตุ้นการพัฒนาปรับปรุงสถานที่สำคัญเราเห็นแล้วว่าภาพเก่าทำให้เรายิ่งภูมิใจกับสถานที่แต่ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปอย่างไรเราจะช่วยกันอนุรักษ์อย่างไรให้ถูกต้องนะครับอย่างทุกท่านทราบไหมครับตอนนี้เราอาจจะไม่สามารถเรียกบันได51ขั้นได้อย่างภาคภูมิใจเพราะอะไรครับ เพราะว่าการทำถนนใหม่เนี่ยได้ทับบันไดไป2ขั้น คนในพื้นที่บอกทับบันไดไป2ขั้นพอไปนับแล้วไม่ถึง51ขั้นแล้วเพราะถนนที่ปรับปรุงใหม่อะไปเททับขั้นบันไดเห็นไหมครับก็เลยต้องขอย้ำว่าถ้าเราจะบูรณะ เราต้องบูรณะอย่างถูกต้องนะครับแม้กระทั่งชื่อป้ายซอยก็ยังไม่ถูกต้องแต่ไม่เป็นไรครับเราสามารถปรับปรุงให้ถูกต้องได้นะครับ เราสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวลักษณะวรรณคดีสัญจรได้ต้นแบบ ที่ดำเนินการเรื่องวรรณคดีสัญจรก็ยกให้กับอดีตอธิบดีกรมศิลปากรอาจารย์ธนิตอยู่โพนะครับคนหนองโพนครสวรรค์จะภูมิใจที่สุดนะครับคนหนองโพ วัดหนองโพหลวงพ่อเดิม ท่านอาจารย์ธนิตอยู่โพเป็นคนหนองโพเป็นคนวัดหลวงพ่อเดิม ท่านทำเรื่องวรรณคดีท่องเที่ยวสัญจรมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่เสียดายที่ห่างหายไปนะครับ ก็อาจจะต้องกลับมานะครับ และที่สำคัญเชียร์เรื่องนี้นะครับท่องเที่ยวสายมู อาจจะต้องเกิดการท่องเที่ยวเพื่อมาสังเวยสมเด็จพระนารายณ์แบบที่ผมอาจารย์ปรีดีอาจารย์วิไลวรรณเราก็ได้ไปสักการะเช่นกันตามภาพที่ได้แนบมาแต่อาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบวันนั้นแค่พวงมาลัยใช่ไหมครับอาจารย์ รอบหน้าจะต้องมีหัวหมูใส่เตียบมาสังเวยพระองค์นะครับมาสักการะได้ แล้วก็สามารถทำผลิตภัณฑ์ชุมชนได้ชี้ไปแล้วกุนเชียงต้องมานะครับของเก่าในสมัยรัชกาลที่6อาจจะต้องมีขายหรือว่าเรานำข้อมูล ในตัวบทเนี่ยมาสร้างสรรค์เป็นสินค้าวัฒนธรรมก็ได้นะครับผ่านเรื่องเล่าตำนานต่างๆครับอันนี้คือตัวอย่างที่สนธยาลองทำแล้วลองทำนะครับ อันนี้ก็เป็นแคนว่าที่ลองทำเองแม้ว่าจะไม่เก่งก็ตามนะครับแต่ลองทำดูคือพอได้สอนในรายวิชาวรรณกรรมกับวรรณกรรมไทยกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเป็นวิชาเลือกเสรีก็เลยพานักศึกษาลองตามรอยนะครับตามรอยไปไหนบ้าง รุ่นแรกเนี่ยพาไปโก่งธนูเลยนะครับพาไปโก่งธนูพาไปดูวัดบ้านดาบแล้วก็มาจบที่วัดมณีชลขันธ์ส่วนรุ่นที่2นี่เน้นในเมืองเก่าเน้นเมืองเก่าตามรอยนิราศพระมเหเทไถนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ตอนพานักศึกษาไปพาไปวัดบ้านดาบ แล้วก็ปิดท้ายกันที่วัดมณีชลขันธ์นะครับ นี่ให้เห็นภาพปัจจุบันอันนี้บริเวณบันได51ขั้น และตรงนี้ก็เป็นบริเวณท่าเสด็จ ศาลาตรงนี้นี่สร้างมาไม่นานนี้นะครับไม่ใช่ของเก่านะครับให้ข้อมูล อันนี้เป็นปีที่แล้ว อันนี้มาปรางสามยอดด้วยเพราะว่าพระมเหเทไถพูดถึงปรางสามยอด แล้วก็มาวัดมณีชลขันธ์ สุดท้ายแล้วครับ จาก ในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับตอนประมาณต้นๆถึงรัชกาลที่5รัชกาลที่6กับภาพปัจจุบัน ต่างกันไหมครับ ต่างกันค่อนข้างมากนะครับก็รอลุ้นกันต่อว่าโครงการพลิกโฉมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเราจะพลิกโฉมได้มากน้อยแค่ไหนแต่ผมเชื่อมั่นในพลังของชาวราชภัฏเทพสตรี จากทุกคณะที่จะ รวมพลังกันนะครับแต่จะไม่สำเร็จได้เลยถ้าขาดความร่วมมือจากบุคลากรโดยเฉพาะนักศึกษาเราต้องช่วยกันนะครับเรามีของดีอยู่กับเมืองลพบุรีและมีโครงการดีๆของมหาวิทยาลัยที่กำลังจะขับเคลื่อนตอนนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันร่วมกันเป็นผู้บอกต่อเรื่องราวนะครับสำนักศิลปะเองผมก็เชื่อมั่นว่าก็จะพร้อมลุยเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ให้โอกาสในวันนี้สำนักศิลปะและวัฒนธรรมที่ให้เกียรติได้มีส่วนร่วมในการถ่ายทอดข้อมูลในวันนี้ขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.ปรีดีพิภูมิวิถีนะครับผู้ ให้สนธยาได้มีโอกาสได้เป็นตัวแทนคนเทพสตรีได้มามีส่วนร่วมในการถ่ายทอดข้อมูลในวันนี้แล้วก็เชื่อว่าผู้ฟังในวันนี้จะได้ ไปศึกษาโดยเฉพาะประชุมนิราศลพบุรีกันเพิ่มเติมนะครับครับถ้ามีประเด็นเพิ่มเติมเดี๋ยวช่วงท้าย สามารถแลกเปลี่ยนเสนอแนะได้ครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านวิทยากรของเราอาจารย์สนธยาสุขอิ่มค่ะ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและภารกิจสัมพันธ์เพื่อสังคมจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะโอ้ฟังกันอย่าง